อันสอย
เอาเด้อคุณมีเอาเด้อ
เพิ่นว่าเว่าเรื่องหีนี่มักปานแกงสม เว่าเรื่องงงนี่มักปานแกงไก่
เออ
เขาก็กินกันได้ขั้นได้เว่าเรื่องนี้ เฮ้ย กันบ่กล้ากูขี่ที่คนขั้วเขาไปอยู่ สิไปปลูกกระท่อมน้อยโน่นเรียกแกกี่ พ่อนาครับ
ครับผม
ให้ผมถามเนี่ย
ถามว่าจังไหนครับ
ข้าวโพดนี่พ่อนาอุจักข้าวโพดเนี่ยเนาะ
โมจักโมจักบักซะนี่
ข้าวโพดข้าวโพด พ่อนาว่าข้าวโพดนี่เป็นพืชหรือเป็นสัตว์
ข้าวโพดบ่
ครับ
ครับตามความเข้าใจของข่อยนี่ข้าวโพดนี่เป็นพืชชนิดหนึ่ง
ผิดครับพ่อนา
พิษพิษดิ
ผิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถามให้ผมก่อน
ถามพี่น้องเลย
ข้าวโพดนี่เป็นพืชชนิดหนึ่งแม่นบ่พี่น้อง
เป็นพืชหรือเป็นสัตว์เขา เป็นพืชหรือเป็นสัตว์
เป็นพืชเป็นพืช
ผิดพ่อนาผิด
เอา เป็นจังไหนคือผิดลองว่าเบิ่ง
ข้าวโพดนี่เป็นสัตว์ครับพ่อนา
เป็นสัตว์มองไหน
มันมีหมอยครับ